อืม จึ๊กโอ้โหเนี่ยดูนะครับ scatter โอ้ยเลยไปแล้วโอ้โหเลยต่อหน้าต่อตาโอ้โหทำมันได้ยังไงมานี่มานี่โอ้โห สวัสดีสีสวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Nai Matem อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Super Slot เก้าสิบแปด นะครับ ดูแจ็คพอตวิ่งสามล้านเลยนะครับวันนี้มีทุนมาสามร้อยดูเกมเขามีให้เลือกมากมายหลายเกมหลายค่ายเลยนะครับ วันนี้ผมจะกำลังจะไปออกบูธที่ค่าย พี จี นะครับเป็นเกม ที่ น่าเล่นมากเลยนะครับเกมนี้ เป็นเกมที่ชื่อว่า Queen of Beauty หรือโจรสลัดนี่นะครับวันนี้ผมจะมาปราบให้ดูนะครับกับเทคนิคของเราอีกเช่นเคยนะครับเทคนิคเดิมๆใครสนใจเทคนิคก็ดูที่ตารางครับนี่ครับ
Okay.
auto สิบที กับทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโอ้โห scatter มาสองทีก่อนเลย มาได้ยังไงสองทีอือหือแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มาได้ยังไงเนี่ย อือหือ โจะ โจะอือหือโจะโจะโอ้ย ยังยังอือหือมาอีกแล้ว scatter มาบ่อยๆมาให้เสียวอ่ะมาให้เสียว นี่สำหรับนี้ตอนนี้ผมเล่นเป็นเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ เวลาดีงาม เฟี้ยวอือหือ นิดหน่อยครับแล้วก็จะ burn ทิ้งอีกสองทีนะครับต้องต้อง burn ทิ้งก่อนนะครับ เพราะเราชอบ burn อ่ะ คุณชอบ burn ไหมล่ะ แล้วก็ เพิ่ม bet ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนอีกเช่นเคยนะครับเพิ่มเหมือนเดิม เหมือนเดิม auto ด้วยนี่ครับ run auto สิบทีครับโจ๊ะสามสิบสอง ชื่อโอ้โหเนี่ย scatter โผล่มาบ่อยๆนะครับอือมาได้ทุกรอบแล้วมามามาให้ยากอ่ะ มาให้ยากอ่ะ อือหือโจ๊ะ โจ๊ะโอ้โหคูณสาม โจ๊ะเกมนี้เป็นเกมที่ คูณจะมากครับสำหรับคนที่หัดเล่นใหม่นะครับลองมาดูได้ครับเกมนี้ แตกเอาเรื่องกันนะครับคูณบ่อยๆคูณคูณอ่ะ
Okay.
เนี่ยถ้าเกิดเรา คูณติดๆกันอ่ะมันจะคูณคูณมันจะมาแบบงงๆอ่ะเชื่อ มาแบบงงๆอ่ะ ดึบโจ๊ะอือหือนี่นะครับมาแล้วครับ scatter โจ๊ะโจ๊ะนี่ครับมันจะมีคูณฟรียี่สิบ spin กับห้า spin แต่เราเลือกฟรีสิบ spin นะครับที่สำรวจสำรวจมานะครับ สำรวจมาสิบ spin เฟี้ยวสุดครับ กลางๆอ่ะ ไม่ซ้ายไม่ขวาแต่ชอบระหว่างกลางอ่ะ มาดูครับสิบ free spin นี้จะทำได้สักเท่าไหร่นะครับอืมหนึ่งละ อืมเฮ้ย สอง เฮ้ย เจ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อืม อืมยังยัง อย่าลืมติดตามที่ เฟซเพจ Facebook Nai Matem ด้วยนะครับเพจนี้มีกิจกรรมรางวัลแจกมีให้ทุกคนเข้ามาร่วมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด แจกรางวัลนะครับสนใจติดตามได้ที่เพจ Facebook กับช่อง YouTube Nai Matem ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่นะครับ ลดลงมาเหลือเท่าเดิมอือหือเท่าเดิมไม่เหลียวแลอือหือ เท่าเดิมเลยนะจ๊ะนายจ๋า โจ๊ะ อือหือสับโทโบเหมือนเดิมนะครับ โจ๊ะอือหือ เฮ้ย อืมนี่ไงมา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 แบบงงๆ เท่าไหร่เนี่ยหกหกศูนย์นะครับหกหกศูนย์ถ้ามันได้คูณไหลอ่ะมันไหลไหลไปแล้วแม่ง สุดอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะโจ๊ะอืม โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโอ้โห ว่าวหลายทีกันวะโอ้โหว่าวร้ายว่าวหลาย นี่ไงคิว อือหือคูณได้แค่สามเอง คิวครับ นี่ไง จบแหละ โอ้โหเมื่อกี้ free spin สิบครั้ง โอ้จอกแท้ได้มานิดหน่อย burn burn เดี๋ยวผม burn ทิ้งก่อน burn เสร็จแล้วก็ตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับกับทุนเท่าไหร่เราก็แทงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแทง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเปล่ากับเกม Queen of Bounty นะครับโจ้โอ้โหแต่ถ้าเกิดสนใจเทคนิคดีๆก็ข้างล่างเลยครับ ข้างล่างแอดมาคุยกันได้นะครับโจ้
Okay.
โจ้ อืมโจ้โอ้โหช็อตนี้ ช็อตนี้อะไรวะเมื่อกี้นี้เอางงอืม โอ้หายไปตั้งเยอะคิดว่าจะแบบอลังการอะ อลังการงานสร้างอะโอ้โหแต่ ไม่ได้เลยเลย <laughs> นี่ไงคูณห้าแล้วนี่ไงโอ้โห นี่ไงคูณห้าเข้าไปอีกมีไหม โอ้โหเนี่ยครับแปดสิบคูณห้าสี่ร้อยโอ้โหคูณเข้าไปอีกมีไหมโอ้โห งงๆครับเนี่ยครับมาแบบงงๆถ้ามันได้คูณห้าแล้วมันไหลต่อนี่ โคตรจ้าบ โอ้ยโคตรจ้าบเลยอะ จ้าบจ้าบจ้าบหลายอะอือหือ สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเราต้องสูตรเดิมครับ burn burn ทิ้งก่อน burn ทิ้งสองทีนะครับโจ้โอ้โหวายต้องเยอะโอ้โหเนี่ยครับ burn ทิ้งเสร็จแล้วก็ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ไง อืม โจโอ้โหโจ นี่ งง เฮ้ยคูณสองโอ้โหเฮ้ย งงงงอืมวายโอ้โหวายช็อตนี้โอ้โหเก้าร้อยคูณสองโอ้โหถ้าเป็นคูณห้านี่บันเทิงเลยนะครับบันเทิงเลยนะครับงงงงเดี๋ยว run auto มาอีกสิบทีนะครับ เอามาดูนะครับเมื่อกี้ตกใจเลยไปกดว่ามันอะไรวะน่ะ เฮ้ย จึงนี่ไงโอ้โหดูจะมาไหม scatter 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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผ่านไปสองทีแล้วทีนี้ให้เหอะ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 โอ้โหบ้าเอ้ยไม่ให้จะหลุด อะไรอ่ะ โอ้โหเหลือต้องสามช่องให้กันไม่ได้บาละจอด หลุดอย่างงี้ ไปอีกครับ โอ้โหไม่ให้ไม่เป็นไรวะไม่ง้อกันแหละเออ โอ้โหจึงโอ้โหเนี่ย มาบ่อยๆ scatter จึกโอ้โห โจโอ้โห จึงนี่จึงนี่จึงนี่ จึงนี่ จึงนี่อือ มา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  ไม่ burn ละไม่ burn ละไม่ burn ละหัวร้อนหัวร้อน อัดเข้าไปอีกดีกว่าหัวร้อน เลือดอะไรมันร้อนตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วครับ ไม่ burn ดีกว่าสัตว์เลย สาดกันเลยดีกว่า กับสิบ auto run นะครับดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า จุบอืม จึกโอ้โหเนี่ยดูนะครับ scatter โอ้ยเลยไปแล้วโอ้โหเลยต่อหน้าต่อตาโอ้โหทำมันได้ยังไงมาดิมาดิโอ้ยมาครับมา มาอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับ scatter ราคาแล้วผมก็จะนี่ครับสิบ free spin นี่มาครับสิบ free spin ตื่นเต้น กลางๆนะครับมีถึงคูณยี่สิบเลยนะครับเรามาดูนะครับว่าจะถึงหรือเปล่าถึงที่เธอขอร้องเธอโอ้โหร้อยห้าสิบ จึงนี่โอ้โหถ้ามันมาต่อเนี่ยมันจะได้เพิ่มถ้าเกิดเราคูณเนี่ยมันจะเพิ่มเข้าไปอีกเฮ้ย ไม่สวยละ เฮ้ยโอ้โหวาย สามสามศูนย์คูณอีกไหมโอ้โห จะแปดแตะให้อีกนิดนึงก็ไม่ได้ โอ้โห นี่ไงคูณหกนะคูณแล้วมันก็จะมาเลยนะ จึงโอ้โหจึงนี่โอ้โหอีก free spin โอ้โหจึงนี่จึงนี่โอ้โห ไม่ค่อย work แล้วว่าโหยเข้า free spin แต่มาถึงมาได้บ่อยนะครับเทคนิคนี้ นำไปใช้ได้นะครับถ้าสนใจเทคนิคดูข้างล่างได้เลยครับ หรือไม่ก็นี่ครับ
Okay.
Facebook ผม Nai Matem นะครับ YouTube ก็ Nai Matem นะครับ Nai Matem อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจบอันนี้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็คงต้อง ยอมแล้วล่ะ แม่งมาให้เสียวแล้วก็จากไปหลายรอบแล้วนะครับถือว่า ไม่เก๊ครับได้กำไรมาอยู่ครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือ ยังไงก็ทักมาบอกได้ครับ ติดตามที่ Facebook เพจ Nai Matem ด้วยนะครับกับช่อง YouTube Nai Matem ด้วยนะครับแล้วเราจะมาพบกันครับขอบคุณนะ